สวัสดีค่ะพี่น้อง สาววารินอินดี้สวัสดีค่ะ มื้อนี้ สาววารินพามานาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่า สิพามาเฮ็ดอีหยังนั่นไปติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้รับรอง เทิงม่วนเทิงฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้สาววารินสิพามาเฮ็ดอีหยังอยู่นาอีกมานาอีกแล้ว อีกแล้วเช่นเคย นะพี่น้องนะ เดี๋ยวจังไดไปติดตามกันเลยค่ะว่ามื้อนี้สาววารินสิพามาหยังไปกันเลย ไปค่ะ
เออเฝ้าเรียนมา
สิพาไปสาพี่น้อง ต้นเอียงนี่คืองามเด้พี่น้อง ดอกเอียงนี่ มันเป็นเครือเด้ เครือหยังเครือน้ำบ่เขาเอิ้นเครือน้ำบ่พี่น้อง
ฝนกำลังรินเด้อพี่น้อง มีข้าว
ไป ย่างไปสาพี่น้อง พาไปเฮ็ดหยังอยู่สา สาววารินอินดี้ พี่พาพี่น้องย่างไปเบิ่งสาเบิ่ง โอ้ยฝนพี่น้องพุ่น ตกอยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้วได้พี่น้อง เอิ้น โอ้เสียงงัวพี่น้องงัว เขาเจ้านอนอยู่หน้า เขาเจ้าอยู่หน้า นะคะ ย่างพี่น้อง ยอดผักบุ้งพี่น้องยอดผักบุ้ง ย่างไปใช้ก็มีแต่ของกินพี่น้อง บ่อึดของกินพี่น้อง หน้าก็อยู่บ่โอ้ยหน้าสาก็อยู่บ่ไกล กันกับเถียงหรอกพี่น้องย่างลงมาคราวเดียว พี่น้องฝนกำลังมาอยู่ ตกมาได้อีกอยู่ว่า น้ำมันพันได้ท่วมเขา ตกลงมาได้อีกอยู่ ฮอดแล้วพี่น้อง สา เดี๋ยวสาววารินสิพามาทำการหยังเดี๋ยวถาเบิงเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิงเด้อ ค่ะพี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้อง <sighs> ย่างไกลเติบไปด้วยค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วมาฮอดเถียงแล้ว เดี๋ยวบาดนี้เฮาได้ผักกฐินแล้วเนาะ เหลือบักนาวเด้อพี่น้อง เอาบักนาวนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้ค่ะ สิพาไปเก็บบักนาวแบบสาววารินอินดี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าอยู่ไสอยู่นี่แหละพี่น้องบ่ได้ซื้อดอกเดี๋ยวสิพาไปเก็บบักนาวบัดนี้ โอ้ยขอโอกาสหายใจนะพี่น้องย่างไกลแฮงเพื่อสิขึ้นมาตั้งแต่ ทั้งสนทั้งบนใดเนาะ ไปค่ะ พี่น้องเก็บบักนาวกัน39ฮอดค่ะพี่น้องก็บักนาว บ่ได้หาไกลค่ะ นี่ก็บักนาว เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเก็บบักนาวนะคะ ไปเก็บบักนาวกัน หาต้นบักนาวแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ดอกสวยๆกันเลย มาพ้อบักนาวอยู่หม่องนี้สิบ่ลักแน่สันติเจ้าของเพิ่นบ่อยู่สิบ่ลักแน่สันบ่ อย่าปากนะพี่น้อง สิพามาเก็บบักนาว สไตล์สาวอินดี้ อ้อพี่น้อง ดอกแค่พี่น้องนี่ก็ปนกบมึงเนี่ยเนาะอ้อมกบกระแสบด้วยค่ะพี่น้อง บักนาว มะนาว รอช้าอะไรคะพี่น้องเก็บเลย เก็บเลยหน่วยหน่อยได้ค่ะแต่ว่าน้ำหลาย น้ำหลายหลาย สิเก็บเอามาหลายดอกค่ะไปใส่ตำบักหุ่ง แนมหาซอยกันได้พี่น้องหน่วยได้ใหญ่ๆ โอ้เขาอยู่สูงเถอะหน่วยนั่น อุ้ยหอมแห้งพี่น้องบักนาวเนี่ย บ้านๆเฮา อุ้ยหอม หน่วยนึงพี่น้อง เก็บ เอาน้องพี่ค่ะ ขามหัวก่อนพี่น้อง ฮึบ เออ มาพี่น้อง มะนาว เก็บเลย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่สิบ่รักแน่สันติ ขั้นบ่รักนี่มันบ่ผิด ผิด ผิดเด้พี่น้อง ผิดคอนเซปต์สองสาววาริน ต้องรัก รักหน่อยก็ได้รักหลายก็หลายเนาะพี่น้อง คอนเซปต์สาววารินอินดี้ อีกหน่อยหนึงพี่น้องพอแล้วบัดนี้สวัสดีตำบักหุ่ง เห็นหน่วยหน่อยสีน้ำหลายแห่งได้พี่น้อง
เด็กน้อยหนึ่ง
โอ้ยมันเป็นอีเป้งกันตอนนี้เนาะ
เออมาตอนมึงเขาได้ยางไปตอน
โอ้ อ้าว อีเอื้องก็คือจังมาซื้อไปสาวอยู่บ่เศร้าอยู่มาซื้อได้มี
อยู่ก็บอกม่วง
อุ้ยได้หลายตัวล่ะ มันก็แย่อยู่น้ำร้อนอีเอื้องก็ได้
พี่น้อง สิพาไปเบิกอันหนึง โอ้ยมันโลนเก็บอันนี้พี่น้องเสียดายมัน บ่เหรียญเด้อพี่น้องรักบ่แม่นใดของเจ้าของเนี่ยพี่น้อง อย่าหาว่าเด้อ อย่าไปหาว่าเด้อ ใส่เบิ่งเบิ่งใส่ไข่มดแดง นี่ใส่ไข่มดแดง พี่น้อง คุณป้า คุณน้าคุณอา เบิ่งมาแล้วได้หลายบ่พี่น้องว่าไปแย่ไข่มดแดงมา เบิ่ง เป็นแต่สาววารินเดี๋ยวไปเปลี่ยนไม้ใหม่อยู่บ่ อู้พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ม่านดาเป่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ไข่ตรงๆกันเลย ก็แม่เป่ง อุปกรณ์มาหน้า อ้าวหมดขึ้นกล้องแล้วบัดนี้ อุปกรณ์มาหน้าบ่มีก็มาหาทางไหนพี่น้องสวิง วิงพี่น้องวิง อุปกรณ์พี่น้อง เสียมาขอ สาววารินคนไทย นะพ่วงเป็นผู้แง่เด้อพี่น้องเด้อสาววารินก็เป็นผู้กินอีกนั่นนะพี่น้อง นี่พี่น้องบอกใหญ่อีกอะพี่น้อง โอ้ยน่าดูนั่นในหอดหญ้าเด้อพี่น้อง
นี่มากินอันนี้ มันยังเสริมสร้าง
หญ้าครับป้าป๋าป้าป๋าเราไปเกี่ยวหญ้าอ่อนๆละลายในปากแล้ววะ
เกี่ยวหยาไม่สาววาลินกิน
โอ้ มดแดงเล่นงานสาววารินนะพี่น้องเลงขาไปละหนึ่งดอกโอ้ ห่วย พี่น้องเขามาหอดเทียงแล้วจ้า น้องหน้าเดียพี่น้อง สวัสดีป้าป้านานาเนี่ยน้องหน้าเดีย เนอ พี่น้องสาวหลักของซ่อง